ครับ สวัสดีครับกับ Hug Channel นะครับวังใหญ่ฟาร์มนะครับ นี่ครับเบิง ถั่วฝักยาวนะครับ กำลังออกดอกออกฝักแล้วก็มีนะครับแต่ว่าฝักบ่ทันได้หลายปานใดครับ ว่ากำลังออกครับ กำลังออกดอกงาม สิบอกให้ครับถั่วฝักยาวผมหน่วยยาวๆเลยครับ นะครับ หน่วยยาวอีหลีครับหน่วยนี้ประมาณ โอ้ยาวครับยาวเบิ่งเนี่ยครับถั่วฝักยาวผม ซ้ำแอวผมเลยเด้อครับ ซ้ำเอวผมเลยครับสูงนะครับ บ่ต่ำกว่า60เซน70เซนครับ ถั่วฝักยาวนี่ครับ ครับ กำลังเป็นดอกงามครับ ว่าหน่วยมันบ่ทันได้หลายปานใดครับ อีกจักหน่อยครับหน่วยมันก็สิหลายสิดก ยาวอีหลีครับบักถั่ว ถั่วฝักยาว ก็ยาวครับมันก็เลยยาว ฝักข้างในอีดกอยู่ครับ ถ่ายกล้องก็บ่ค่อยเห็นปานใดนะครับแสงมันนั่นสะท้อน ครับปลอดสารพิษนะครับ ที่แรกให้ย้านบ่ได้กินอยู่ครับมึงใบหยิกใบงอเบิดครับ ถั่ว ปลอดสารพิษไร้สารเคมีครับ นี่ครับ ยาวอีหลีครับ ฝักมัน ยาว มันพอเก็บแล้วล่ะครับลางหน่วยแต่ที่สิเก็บไปเฮ็ดอีหยังครับยามกินยังมาเก็บเอา นะครับ <laughs> มันจั่งสิแซ่บจั่งสิหวาน นะครับ ครับ ใบซุมนี้มันก็เริ่มบ่หยิกแล้วนะครับ แต่ว่าใบช่วงหนึ่งมันจะหยิกๆนะครับนี่ครับช่วงหนึ่งมันจะหยิกๆช่วงขึ้นมาตอนช่วงแรกมันจะหยิกๆมันจะไม่บ่หยิกแล้วนะครับ ก็หยิกแหน่แต่ว่าก็บ่หลายนะครับมันกำลัง แตกใบอ่อนใหม่นะครับ มันงามๆ ฉีดดูนะครับนี่ ฉีดทุกมื้อเลยครับฉีดฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดครับ ระหว่างฮอร์โมนกับเพลี้ย อิหยังสิเก่งกว่ากันครับ <laughs> ดูกินกูก็ดูฉีดแหล้วครับ ฉีดบำรุงใบครับ บำรุงทุกเช้าเลยครับนี่ ระหว่างฮอร์โมนกับเพลี้ย อันนี้สิสู้เพลี้ยบ่ได้แล้วครับ <laughs> ครับ ใบหยิกๆงอๆ แต่มันกำลังสิแตกยอดใหม่นะครับ เพราะว่าผมเด็ดยอดมัน ให้มันแตกนะครับ อันใดมันหยิกๆงอๆ ผมก็เด็ดยอดมันออกนะครับ เพื่อที่มันแตกขึ้นมาใหม่นี่ครับ มันกำลังแตกยอดอ่อนขึ้นมา ครับ กำลังแตกยอดอ่อนขึ้นมา มันก็ออกใบงามนะครับ แล้วข้างล่างมันจะหยิกๆนะครับ ครับ ข้างล่างหยิกๆ กำลังแตกออก กำลังสิงามครับ แตกยอดออกนะครับ เด็ดยอดมันออก ที่จริงผมสิเด็ดเบิดแล้วครับ ผมขี้คร้านซื่อๆ ผมว่ามีเวลาหลายครับ จักสิเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อนะครับ อินทรีย์มันเฮ็ดยากๆนะครับ แต่ว่ากินแล้วเขาก็สบายใจปลอดภัยครับ บ่ต้องไปคิดหลายกับสารเคมีนะครับ ดกอยู่เลยครับ ทางนี้มันดก มันถืกน้ำจั่งใดบุ นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ